อ่ะ
นี่นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องมวลชีวิตคนไตในต่างแดนนะครับมวลจะ มาคั่วหน่อไม้ไผ่บานนะครับ อันนี้คือ
มันก็อีก
ปัวมนก็กินฉุกมาแล้วแล้วก็เอากินฉวดมาแล้วนะครับตอนนี้มนก็จะฉับแล้วก็เอาไปผัดแล้วก็กินเลยนะครับมันจะอร่อยแล้วก็จะหอมมากๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมนจะปอกแล้วก็จะไอ้นี่
มาวันก็เหมือนให้เจ้าเลยมาวัน มันขึ้นแต่ละหน่อยมัวมาตั้งลูกลง
แต่ตังโลก็นะที่เราตามัน
ขาขา ขาขา
เนี่ย
ขึ้น
คือกันเลยอ่ะ
ขึ้นขึ้นตัวนั่นนั่นตั้งตัว
แต่เชียงลังอะไรเขาถ่ายกล้องอยู่เนาะ
ไอ้
คือกันเลยอ่ะ
ไอ้
เชื่อทุกนี่
ลกคนนี้นะ
ที่เต้งก็เขาต้องจ่ายเขานั่นก็เฮ็ดนั่น
ท่านไปที่บ้านมอดแข่งมา
ผมใจกับก้นหลังกว่าในอีนั่นน่ะ
ทำใจละ
ไป
ก็ยังไงด่ะ
มือมือห้าเก่า
ถ้ายังก็กำเปลี่ยนไรก่อนนะก็
มือที่กลางปันคำนั่งปัน
เนี่ยครับพี่น้องหรือว่าจะทำแกงจืดก็ไรนะครับจะทำน้ำแกงก็ไรเนาะ มันจะหั่นยังไงดีก็ไม่รู้หั่นอย่างนี้ดีกว่า มันจะได้กินงืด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 หน่อย ในเขตแล้วก็ไม่เอา ถ้าหั่นวางขึ้นไปมันจะไม่ได้รสชาติหน่อไม้แล้วมันกินยากมันมันจะกินง่ายอ่ะมันจะกิน ไม่ค่อยอร่อยนะครับแต่มันก็ ผัดแบบนี้เลย เอออย่าบานได้
ล่างว่า ตั้งว่าอยู่ลืมไปนี่ก่อน ว่ามันล่างมันที่ขึ้นอยู่ล่างท่อนเขาเลยนะ
มันได้ลูกกำขึ้น
คือกันเมื่อแกนะ
ที
กำขึ้น
ทีมันของขึ้นมาที่กันยิงเที่ยง
คือ
เออ
ยัดหมียันเน่าไว้
คือหัวพักน้อยมาก่อนแล้วพักน้อยไว้ข้างในอ่ะ
อืมก็ค่อยกินนะนั่นเดี๋ยวตำนมจิ้นแฮก็ค่อยกินผักปักจ้อก็ก็
พักปักพักน้อยอ่ะ
อืมผักปักจ้อนะ
แล้วพักปักซอกก็ได้กินในตานะ
เออเขาจ้อผักปักก็ได้
มากินซอกพักปักอ่ะ
เออคำโจใช่ไหมมาได้ใช่ไหม
มาก่อนเก็บพักน้อยมาเก็บพักปักก่อนป่ะนะเอาพัก
พักน้อยหีจ้ออ่ะ
ใจก็ได้เมื่อเกียงเฮาเกียง
เออเพิ่งเก็บไปเพิ่งเก็บไปก็เอาก็ได้พักน้อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวผักปักก็
เออ ก็ได้เก็บพักน้อย
อืม
มีใจวางอ่ะเก็บ
นี่ นะครับทีนี้ก็หมุนตรงไหนหมุนก็จะ ผัดเอานะฮะ
มามูรี
ผมใส่ถุงน้อย
เนอะ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
แล้วอย่างเงี้ยเราก็ผัดเลยเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเอาไปผัด
คุณตาให้อยู่อยู่ ฮัลโหลตัวเราตาให้อยู่อยู่เนี่ยไหน
นั่งอยู่ก็ค่อยๆยกย่องอยู่ตอนนี้กินได้หรอก
ปืนตา
แล้วก็ไม่ต้องไปล้างน้ำเราไม่ต้องไปต้มนะฮะแล้วก็เอาไปคั่ว เอาไปผัดมันมันผัดผักเลยเลยนะครับ
อันพักพักแรงก็ น่าน่าลงตากเปียกแล้วอันเราพงมาแล้วเป็นเตี้ยนหน่อย
ผัดมันผัดผักเลยชับๆอร่อยสบายๆเลย
ไม่ตาเกี้ย
นี่ครับที่นี่มันก็ใส่น้ำมันลงไปครับ หลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่มีเกลือ นะครับมีเกลือแล้วก็มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำปลาเอ้ยน้ำปลาใส่ให้หอมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมันขะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ จะมีอ่าชูรสเล็กน้อยหน่อไม้หวานชูรสไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่นิดเดียวพอ อย่าให้มือยางนะก็มุดเดี๋ยวว่าใส่คลิป ก็จือมันก็หน่อไม่หวานเนาะมันก็หวานนะครับใส่ลงไปเลย ใส่น้ำอุ่นลงไปนิดหน่อย
น้ำจีกินเลยน้ำจี
นี่ครับ อ่ะมาครับพี่น้องที่นี่เราก็กินกันนะครับแล้วก็หน่อไม้หวานเราก็สุกแล้วนะ มันตักกับข้าวกันแต่ว่าหน่อไม้หวานคือทำอย่างนี้ก็กินได้เลยครับ กินกับข้าวสวยหน่อไม้หวานเพราะว่าไม่หวานมาอันนี้ก็คือ <coughs> ขี้ปลาขี้ปลาส้มนะครับ
ไอ้นั่น ไอ้
นี่เรียก
เมื่อกี้นะ บ่าววันเขาก็
แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บค่ะพี่น้อง
บ่าววันเขาก็อยู่นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขากินว่าอิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปออกอยู่
อืมเลย
สวัสดีค่ะ
เออเจ้าดีครับดึงมือครับ กินนะกินก็ใหญ่ๆหวานๆนะ อร่อย หน่อยปอกคอแห้งหน่อยปอกขุดหวานแห้งหน่อย
งานที่ในแกต้องตาชีวิต ผมอยากไปผ่านแล้ว
อันนี้ก็ปลาขี้ปลาจ่อมแล้วก็ใส่ลอตัวใส่ตัวปลาเลยนะครับเนี่ย สดๆเหมือนกัน
ไอ้สัตว์ตีตีนี้หรอ
อืม
นี่นะไอ้หรอ
พริกสด มองไม่เห็น
ไอ้เนี่ย
อร่อย
ตีโอ้ยมีคนจ้ากันอ่ะ โอ้ย
อืมอร่อย
เขาเล่นแนว
ลูกจิ้มแจ่วมันก็อร่อยมาก
เออว่า นี่นี่อะไรผมไปก่อน
คนยิงคนใจยาวกันดีนะ
ช่วยเราไม่หรอก
เอาตาไม่เกี่ยง เด็กเขาแบบมัน
อืม
มาของฉันนะโอ้โหเขา
อร่อยมากคลิปคลิปนี้ ในยูทูบนะฮะหลายคนบอกว่า น้องสาวไม่ได้กินอะไรเลย อะไรอย่างนี้นะครับ กินเหมือนกันครับแต่บางที่น้องสาวก็ไม่อยากกินนะฮะ มนเป็นคนดูแลเองมนรู้ว่ามนมนรู้ว่าเขาชอบกินอะไรยังไงนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ อุตส่าห์มาคอมเมนต์ให้นะฮะ เพราะว่าคนหัวเขาไม่ได้ตะกะแบบมนนะเขากินอะไรแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
หมอว่าเขาเด็กแค่ตัง
ว่าอย่าไป อย่าไปขุดหวานแห้งไปเลย อืม น่า หมอไปมาจอยครับขึ้นมา หน่อไม่หวาน
เอาเลยครับ
เขามากินเรากินหน่อไม่หวานเล่น
วันนี้เพิ่งกินข้าวเสียดครับก็ยังไม่หิวเท่าไหร่ครับ
อืม ยังไม่หิวข้าวขึ้นมา
อืมยังไม่หิวข้าว
อร่อย มันนี่ก็อร่อยฮะแต่เขาไม่หลายหลายชื่อมาครับไม่ได้ทำ
ชอบครับ อือหือ
ชื่อมาไม่ได้ทำเอง นี่มันก็จะออกมันๆแล้วก็หวานๆนะครับกินกับข้าวกินกับข้าวสวยอร่อยมากเลย
หวานครับ หวานหอม เป็นไงน้องเดิน
อืม
เป็นไง
เพิ่งไปตลาดมา กินขนมมาเยอะคนไม่ค่อยหิว
อืมอร่อยเนาะ
อืม
หอมหวาน
แต่ว่าถ้าใส่ถ้าเป็นผัดเผ็ดก็ได้นะครับแล้วมันบุหรี่พริกมันหมดมันก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ผัดเผ็ด
สีหน่อไม้เนี่ยเปลืองนะ
อืม
ในความหวานก็ ในใส่ข้าวมิ้นเนาะ
ใส่ข้าวมีนะมันจะเหม็นมิ้นนะกินนะชาช้าง อืมลองลองดูนะไม่รู้
มาอยู่นี่แหละ
อืม ไม่อยากออกกล้อง อายกล้อง
เราหมักเมาพูดได้ทนนะ
อืมนี่นวลเคยกินมั้งวะ แล้วก็เอาฮะ
อืม
อืม
แบบ
หอยน่าหลงค่ะฮะ
ส้ม ไม่
ไหนฮะ ไอ้ที่เป็นเสียงจ้องหลังอ่ะ อืมเอาเข้าห้าง อืม ขนมไม่เยอะปะอืมพอแล้วครับผม
เชียวมาแล้วกิน
ม้วนอะไรกินอะไรนะเขาก็กินอันนั้น แต่เพียงแต่บางอย่างเขาไม่ชอบกินไง หืม มีเหลืองมีเนื้อดุมนำจ้ามันก็
ยัง
ซึ่งแบบ
โม่เราก็เอาแต่สองดูแล้ว
เราตั้งมังพี่มนต์อีกนิดนึง
ข้าว
เข้าอืม แล้วหวานมากๆน้ำกินเชียง
สองเตี้ยนเลย เชียว
มาจ่อมาพวก
อ่ะกัดพิษดิ
อืมปูก็มีปูมีนะท้อง อืมให้ไหม
ต้องกินช่วยหน่อยดิ
ให้ลอง เพชรนะ
<laughs>
อืมบด เฮ้ยกินข้าวอร่อยอ่ะ
อร่อยครับ
ผัดยังไม่ถึงสามนาที
กินได้
อืม ว่ากินสดไรเลยเนาะ ครับปลาส้ม อืม
นะครับ ขอลาไปก่อน <laughs> ผมอิ่มแล้ว ครับ
ปู่ไม่เอาห้องช่วยๆ ห้องนอก
น้องเหรอ
ห้องน้องน่ะ
ผมผมงานเงินวันนี้
มีวะ เจ้าทีน้องสาวช้างเจ้าที เจ้ากวางน้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
อืม
เซ็กซี่เซ็กซี่
อืมก็หก อืม คืออันอร่อยมันหน่อไม้เนี่ยมันอร่อยจริงนะฮะ อร่อยมาก อืม พริกก็เผ็ด ช่วงนี้ผัดช่วงนี้กำลังแบบ อืม อืม โอเคครับพี่น้องน้องมดชิวก็ต่างเรียนก็จะลาไปก่อนนะครับ เผ็ดมากแล้วตอนนี้ก็ คลิปผัดหน่อไม้นะฮะใส่เกลือกับชูรสเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ